ผ่านมาครึ่งปีแล้วนะคะ ใครที่กำลังรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเข้าสู่วงจรของความไม่ productive ในการทำงานในทุกๆวันนะคะ Keep Me Busy EP นี้เหมาะกับคุณค่ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านนะคะ เข้าสู่ Keep Me Busy Podcast เพราะชีวิตคือการทดลองใน EP ที่ 70 นะคะ ใน EP นี้เนี่ยก็ได้แรงบันดาลใจนะคะ มาจากบทความใน Medium ที่ชื่อว่า 10 Ways to Raise Your Productivity Today นะคะ นั่นก็คือ 10 วิธีที่จะเพิ่ม productivity ให้กับเรานะคะ ซึ่งเอมก็จะเลือกมานะคะ ในข้อที่เอมคิดว่าเอ้ยมันน่าจะเหมาะกับพวกเรานะคะ คนไทยอย่างเราๆต้องบอกก่อนว่าก่อนหน้านี้เมื่อ 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ เอ็มก็ไปฉีดวัคซีนนะคะ AstraZeneca มา แล้วก็มีผลข้างเคียงนะคะ ครบทุกอาการเลยยกเว้นอาเจียนนะคะ ก็น็อกไปประมาณสัก 2-3 วันเต็มๆเลยทีเดียว ทีนี้เนี่ย ความโชคร้ายก็คือว่าเอ็มได้วันที่ไปฉีดเนี่ยเป็นวันที่อยู่กลางสัปดาห์พอดีก็คือฉีดวันอังคารนะคะ แล้วก็ป่วยวันพุธนะคะ แล้ววันพฤหัสเนี่ยก็ยังมีอาการแบบค้างๆอยู่นะคะ แล้วก็ยังมีอาการที่แบบปวดเนื้อปวดตัวประมาณสัก 4-5 วันเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เนี่ยพอหลังจากที่เราไม่ได้ทำงานมาสักประมาณ 2-3 วันเต็มๆนะคะ ก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ดีๆอ่ะก็รู้สึกไม่ดีกับตัวเองที่แบบเฮ้ยฉันต้องหยุดงาน ฉันไม่ได้ป่วยมาเป็นระยะเวลาหูยเป็นปีๆแล้วที่ไม่ได้ป่วยหนักขนาดนี้นะคะ แล้วเราก็เลยแบบเริ่มมีความรู้สึกอาการทางจิตเล็กน้อยว่าเฮ้ยทำไมเราถึงแบบ รู้สึกว่าตัวเองอ่ะท้อแท้ใจเกิดอยู่ดีๆก็เกิดอาการเบิร์นเอาท์นะคะ ขึ้นมาแบบอุ๊ยทำอะไรก็ไม่ดีทำอะไรก็ไม่สำเร็จนะคะ อาจจะด้วยอาการเจ็บป่วยพวกนี้หรือว่าการข้างเคียงจากการที่เราไปฉีดวัคซีนมานะคะ มันก็เลยทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันนอยๆกับเรื่องที่เกิดขึ้นแม้ว่ามันเรื่องที่เกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานเนี่ย มันก็เป็นเรื่องที่มันก็เกิดขึ้นอยู่ทุกวันอยู่แล้ว แต่เราดันน้อยขึ้นมาเฉยๆนะคะ ซึ่งจริงๆช่วงนี้ก็แอบอ่านหนังสือ ที่ชื่อว่า Super Productive นะคะ ของคุณรวิศ หาญอุตสาหะนะคะ ซึ่งก็ดันไปเจออาการหนึ่ง ซึ่งเขา เรียกอาการนี้นะคะว่า Phantom Burnout หรือว่าการแบบภาวะหมดไฟแบบปลอมๆนะคะ นั่นก็คือบางครั้งที่เวลาเรามีเรื่องกระทบกระเทือนจิตใจ อาจจะขึ้นอยู่กับจังหวะของเวลา ในช่วงนั้นๆ เช่นเป็นช่วงที่เหนื่อยมากๆ นอนน้อยมากๆ เราก็จะเกิดอาการรู้สึกท้อแท้นะคะ พอกลับมาดูตัวเองก็อ๋อ เพราะว่าฉีดวัคซีนแล้วเนี่ยก็จะมีอาการหนาวสั่นเนาะ ก็จะนอนหลับไม่สนิทนะคะ ตื่นขึ้นมาหนาวเหงื่อออกแล้วก็วนลูปไปแบบนี้ มันก็เกิดอาการอ่อนเพลีย ทีนี้เนี่ยพอเกิดอาการอ่อนเพลียนอนไม่พอเนี่ยมันก็เลยแบบท้อแท้อะไรง่ายๆนะคะแล้วก็แบบรู้สึกแบบจิตตกนะคะเอ็มก็ไม่รู้ว่าคนอื่นๆที่ไปฉีดวัคซีนมานะคะมีอาการเป็นยังไงบ้างนี่ก็มาบอกเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะว่ามีอาการข้างเคียงหรือว่าแบบหลังจากฉีดวัคซีนแล้วเป็นยังไงกันบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นช่วงจังหวะเราก็เข้าใจตัวเองแล้วว่าอ๋อจริงๆมันไม่ใช่ช่วงเบิร์นเอาท์มันไม่ใช่ช่วงที่แบบ จริงๆแล้วมันเป็นแค่อาการที่เรารู้สึกว่าเราเจ็บป่วยแล้วมันก็เลยมีเอฟเฟกต์กับการทำงานของเรานั่นเองนะคะ อีกเรื่องหนึ่งก็คือ ในช่วงที่เราอยู่บ้านนานๆไม่ได้เจอผู้คนเลยเนี่ยสิ่งนี้เนี่ยกระทบ กับตัวเอมเองมากๆเลยนะคะเพราะว่าเราจะรู้สึกว่าความสนุกในงานเนี่ยมันหายไปจากการที่ในสมัยก่อนเนี่ยเราเอมชอบทำงานเป็นทีมมากๆนะคะชอบพบปะผู้คนชอบไปเจอเพื่อนร่วมงานที่ออฟฟิศแบบนี้นะคะพอเราไม่ได้เจอคนนานๆเข้าเนี่ยเราก็เริ่มรู้สึกว่างานเรามันสนุกน้อยลง ทีนี้เนี่ยมันก็กลับมาที่เรื่องของงานว่าเฮ้ยงานเรามันไม่สนุกแล้วอ่ะมันไม่ท้าทายแล้วอ่ะนะคะซึ่งจากหนังสือ Super Productive เนี่ยคุณรวีก็เขียนไว้ดีเลยนะคะก็บอกว่าจริงๆแล้วก่อนที่เราจะอยากจะล้มเลิกแบบเลิกทำอะไรสักอย่างนึงหรือว่าเราอยากจะย้ายงานเนี่ยให้ถามตัวเองว่า เราสามารถทำงานปัจจุบันของเราเนี่ย ให้สนุกมากขึ้นได้หรือเปล่านะคะหรือว่าสร้าง value หรือว่าสร้างความท้าทายในงานของเราให้เรารู้สึกว่า มีแรงตื่นขึ้นมาทำงานได้หรือเปล่านะคะซึ่งอันนี้ก็เป็นวิธีที่แบบ พอเรารู้สึกว่า เราอยากจะทำอะไรสักอย่างในวันพรุ่งนี้เนี่ยมันเหมือนมีแรงให้เราตื่นขึ้นมาทำงานอย่างแบบ รู้สึกมีความสุขแล้วก็รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่านะคะอันนี้ก็ค่อยๆบิวตัวเองขึ้นมานะคะก็ไม่คิดว่าจะเป็นอาการที่ดำดิ่ง นานยาวนานขนาดนี้นะคะแต่ว่าก็พออ่านแบบนี้ก็รู้สึกว่า ดีนะคะทีนี้เนี่ยพอเราบิวอัพจิตใจของเราแล้วว่าเฮ้ยงานเรามันสนุกได้มากกว่านี้ท้าทายได้มากกว่านี้และฉันมีคุณค่าในงานนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็มาดูกันสิว่า เฮ้ยมันมีวิธีอะไรบ้างที่มันจะเพิ่ม productivity นะคะแบบง่ายๆเลยนะคะซึ่งมันก็เป็น step ที่เอ็มคิดว่าทุกคนน่ะรู้อยู่แล้วแต่ว่าเราลองมารีวิวตัวเองดูสิคะว่า ครึ่งปีที่เราทำงานกันมาเนี่ยมันมีอันไหนที่มันทำให้ เราไม่ productive จริงๆจากสิ่งเหล่านี้แล้วเราจะแก้มันได้ยังไงนะคะ ข้อแรกเขาก็บอกว่า ปิด notification อะไรที่ไม่จำเป็นนะคะเอ็มรู้สึกว่าการที่เราจะโฟกัสในการทำงานแล้วแบบมันมีแบบโห สิ่งรอบตัวที่มาแบบ ไหนจะไลน์เด้งไหนจะอีเมลไหนจะอะไรแบบนี้นะคะจริงๆแล้วมันรบกวนเราแล้วก็ทำให้การโฟกัสงานของเราเนี่ยมันทำได้ยากมากๆเลยนะคะโดยเฉพาะงานของเอมนะคะจริงๆแล้วเนี่ย เอมเป็นแอดมินในแอปพลิเคชันของตัวเองด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องคอยดูว่าโอ้ยมีใครมา ถามอะไรในเพจของเราหรือเปล่านะคะ หรือว่ามีลูกค้านะคะติดต่อมาทาง LINE Official หรือเปล่า หรือว่ามีลูกค้าติดต่อมาทาง LINE ของตัวเราเองหรือเปล่านะคะ ทีนี้ notification มันเยอะมากๆ แล้วเราจะต้องค่อนข้างที่จะ active กับมันนะคะ ซึ่งหลังจากที่เป็นแอดมินเนี่ยก็มองเห็นตัวเองว่า เราเนี่ยไม่ค่อยได้โฟกัสงานนะคะ หรือว่าโฟกัสงานได้ค่อนข้างยากทีเดียว เพราะว่าพอเห็น noti นะคะมันเด้งขึ้นมาปุ๊บเนี่ยใจเนี่ยมันจะต้องแบบรีบไปอ่าน ซึ่งบางทีอ่ะมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องงาน บางคนก็ไลน์มาถามอะไรที่มันแบบไม่ได้เกี่ยวข้องกับสิ่งที่เราควรจะโฟกัสอยู่ณตอนนั้นนะคะ มันก็เลยกลายเป็น distract ไปเลย ทีนี้เนี่ยพอเอ็มดูแบบนี้เนี่ยเอ็มก็รู้สึกว่าอะละอย่างน้อยเนี่ยเราก็อาจจะให้เวลาตัวเองในการที่แบบเฮ้ยเราอาจจะไม่ต้องเช็คทุกๆครั้งที่มันเด้งมาก็ได้นะคะ อันนี้อาจจะต้องฝึก ซึ่งก็เป็นเรื่องยากมากๆนะคะ เอ็มก็เลยเชื่อว่าคุณผู้ฟังของ Keep Me Busy อ่ะก็อาจจะมีอาการนี้เหมือนกัน ก็คือแบบพอไลน์เด้งปุ๊บเนี่ยจะต้องรีบเลยนะคะ โดยเฉพาะ ทีมไหนนะคะที่ทำงานกันผ่านไลน์นะคะ โอ้โห พอเด้งปุ๊บเนี่ยต้องรีบ active ทันทีนะคะ หรือว่าจริงๆวิธีที่ดีกว่านั้นก็คือว่า เราบอกคนในทีมนะคะว่าเฮ้ยถ้ามันเป็นเรื่องด่วนอะโทรมาเลยไม่ต้องไลน์นะคะ มันก็จะทำให้เรารู้ว่าอ๋อแสดงว่างานที่ด่วนมากๆอะมันถูกโทรศัพท์มาแล้วนะคะ มีคนโทรมาประสานงานกับเราเรียบร้อยแล้ว แบบนี้มันก็จะทำให้เราไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีงานด่วนขึ้นมาแล้วเราจะแบบพลาดมันไปหรือเปล่านะคะ อาจจะใช้วิธีนี้อาจจะใช้วิธีสื่อสารกับในทีมว่าถ้าด่วนโทรมาเลยนะคะ ไม่ต้องไลน์นะคะ แบบนี้ก็อาจจะช่วยได้ แล้วก็แสดงว่างานที่อยู่ในไลน์เนี่ยก็แปลว่ามันอาจจะรอได้นะคะ 15-30 นาที โดยที่เราไม่ต้องแบบเช็คทุกๆนาทีแบบที่ทุกวันนี้เราทำอยู่นะคะ วิธีที่2นะคะ อันนี้เพิ่งเคยได้ยินครั้งแรกเลยนะคะ ก็คือใช้วิธีที่ชื่อว่า Pomodoro Technique นั่นเองนะคะ Pomodoro เนี่ยเอมเข้าใจว่ามันเป็นคล้ายๆกับเครื่องจับเวลา วิธีการของเขาก็คือ ให้เราเนี่ยวางแผนนะคะว่างานวันเนี้ยนะคะ 3-4 งานที่เราควรจะต้องทำเสร็จภายใน 1 วันนี้นะคะ มีงานอะไรบ้างนะคะ ก็วางแผนมา แล้วก็ต้องใช้กี่ Pomodoro นะคะ นั่นก็คือรอบของ Pomodoro เนี่ย มันจะใช้เวลาประมาณสัก 25 นาทีต่อรอบนะคะ ก็คือสมมุติว่าเองบอกว่าเฮ้ยวันนี้เนี่ยจะต้องหา ลูกค้าใหม่นะคะให้ได้ 10 ราย เอ็มก็จะให้เวลากับงานนี้อาจจะใช้เวลา 3 Pomodoro ก็ได้นะคะ ก็คือประมาณสัก 25 นาที แล้วก็พัก 5 นาทีแบบนี้นะคะ ก็จะใช้เวลาประมาณสักชั่วโมงครึ่งในการหาลูกค้าใหม่ 10 รายนะคะ หรือว่าเป็นการหาข้อมูลลูกค้าใหม่ๆแบบนี้นะคะ ซึ่งเขาก็บอกว่าจริงๆมันมีผลการวิจัยที่บอกว่าเนี่ยมันจะทำให้สมองของเราเนี่ยมันโฟกัสได้ดีขึ้น ก็คือ 25 นาทีเราโฟกัสกับงานไปเลย แล้วหลังจากนั้น 5 นาทีนะคะ เราก็พักไปเข้าห้องน้ำไปดื่มน้ำหรืออะไรต่างๆ หรือว่าจะเช็ค notification ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นอีเมลหรือ LINE ของเรานะคะ แล้วหลังจากนั้นก็กลับมาโฟกัส 25 นาที แล้วก็เบรกอีก 5 นาทีนะคะ ซึ่งวิธีนี้เนี่ยไม่เคยได้ยินเลย แล้วก็รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ มันทำให้เราเนี่ยออกเอาตัวเองออกมาจากสิ่ง ที่มันแบบ เป็นสิ่งเร้า เป็นสิ่งที่มาแบบทำให้เรา distract นะคะ แล้วทำให้เราไขว้เขวแล้วก็ไม่มีสมาธินะคะ ก็เดี๋ยวคิดว่าจะลองดูแล้วเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังนะคะว่ามัน work หรือมันไม่ work หรือว่ามันทำให้งานเราเดินหน้าหรือว่าประสบความสำเร็จได้ขนาดไหนนะคะ แล้วก็คุณผู้ฟังท่านไหนที่แบบเฮ้ยลองเอาวิธี Pomodoro Technique เนี่ยไปใช้นะคะ แล้ว work ไม่ work ยังไงก็มาบอกเล่าให้ฟังกันบ้างนะคะ ข้อที่3นะคะที่เขาเขียนไว้ใน Medium เนี่ยเขาก็บอกว่าออกกำลังกายทุกวันนะคะ สาเหตุที่เขาบอกว่าเขาออกกำลังกายทุกวันแล้วมันเพิ่ม productivity เนี่ย มันคือว่าการที่เราบอกว่าเราออกกำลังกายทุกวันทำให้สมองของเรามันลดการตัดสินใจลงค่ะว่า เฮ้ยฉันจะออกกำลังกายวันไหนดีวันไหนบ้างถ้าฉันไม่ได้ออกกำลังกายวันจันทร์มาออกวันอังคารแล้วเว้นวันพุธดีไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็เลยบอกว่างั้นตัดปัญหาก็คือการออกกำลังกายทุกวันไปเลยไม่ต้องตัดสินใจเพราะยังไงทุกวันฉันก็ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ ทีนี้เนี่ยเอามาปรับใช้กับตัวเองเองก็รู้สึกว่าถ้าเราบอกว่าเราจะออกกำลังกายทุกวันมันอาจจะผิดหลักไปซะหน่อยนะคะมันจะต้องมีวันที่เราพักบ้างนะคะซึ่งวันที่เราพักเนี่ยมันอาจจะเป็นวันที่เราแบบยืดเหยียดเบาๆ10นาที15นาทีก็ได้นะคะหรือว่าแบบยืดเส้นยืดสายซะหน่อยนะคะเราก็นับว่าอันนั้นเป็นหนึ่งในการออกกำลังกายของเราก็ได้นะคะมันอาจจะต้องมีการผ่อนหนักผ่อนเบาในระหว่างสัปดาห์นะคะเพื่อให้ร่างกายหรือกล้ามเนื้อเนี่ยมันได้พักผ่อนด้วยนะคะ แล้วมันก็ทำให้สมองของเราเนี่ยมันไม่ต้องคิดเยอะว่าแบบจะออกวันไหนไม่ออกวันไหนต้องออกกี่นาทีไม่กี่นาทีอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ ทำให้ เราเนี่ยโฟกัสกับ เรื่องที่จำเป็นได้มากยิ่งขึ้นนะคะซึ่งจริงๆจะบอกว่าการออกกำลังกายเนี่ย มันก็มีผลมากๆเลยนะคะในสัปดาห์ที่เอ็มไปฉีดวัคซีนเนี่ยก็คือออกกำลังกายไม่ไหวจริงๆเนื่องจากว่าก่อนไปฉีดวัคซีนนะคะก็ออกกำลังกายหนักๆหนักมากๆนะคะพอไปฉีดเนี่ยมันก็เลยทำให้เกิดอาการแบบปวดกล้ามเนื้อค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวแล้วก็ไม่ได้มีเวลาให้กล้ามเนื้อพักนะคะทีนี้พอแบบมันไม่สามารถออกกำลังกายได้มันทำให้เราจิตตกแล้วเอ็มก็จะมีอาการปวดศีรษะนะคะกลับมา เหมือนปวดศีรษะตลอดเวลาเลยนะคะแบบเฮ้ยปวดทุกวันพอแบบเริ่มบ่ายๆนะจะเริ่มปวดศีรษะมากๆแล้วนะคะซึ่งปกติเนี่ยเอ็มก็จะมีอาการนี้เหมือนกันเวลาทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยตกเย็นจะปวดศีรษะขึ้นมา ทีนี้เนี่ยพอออกกำลังกายเสร็จมันก็จะหาย แต่ตลอดสัปดาห์ที่ฉีดวัคซีนมานะคะ ก็คือไม่ได้ออกกำลังกายเลย แล้วก็จะมีอาการนี้ตลอดเลยนะคะ อาจจะเพราะว่าแบบถ้านั่งหรือว่าอาการออฟฟิศซินโดรมมันกลับมา แล้วก็อาจจะเป็นผลข้างเคียงของวัคซีนอะไรต่างๆ มันก็เลยทำให้แบบอาการไม่ดีเลยนะคะ พอไม่ออกกำลังกายแล้วมันก็มีผลต่อจิตใจนะคะ เพราะว่าเอ้ยป่วยอีกแล้วหรอ ทำไมปวดหัวอีกแล้วนะคะ แต่พอกลับมาออกกำลังกายนะคะ แบบเบาๆนะคะ ปรากฏว่าหายเลยนะคะ อาการแบบเจ็บป่วยต่างๆ พอเรารู้สึกว่าเรากลับมาออกกำลังกายได้ตามปกติแล้ว เราเป็นคนปกติแล้ว เราก็รู้สึกว่าฉันพร้อมทำงานแล้วนะคะ แล้วก็ออกกำลังกายได้แล้ว กลับมาเป็นปกติแล้วเรียบร้อยนะคะ หลายคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยมันออกกำลังกายมันพูดมันทุกคนมันก็พูดกันหมดแหละว่าออกกำลังกายนะคะ เราอาจจะต้องกัดฟันนะคะ แล้วก็บอกว่าอ่ะหลังเลิกงาน ขอสัก15นาทีนะคะสำหรับคนเริ่มต้น15นาทียืดเหยียดเล็กน้อยอ่ะยืดเหยียดไปก่อนพอเราได้เริ่มนะคะถ้าเราเลือกที่จะเริ่มออกกำลังกาย ขอแค่แบบเฮ้ยอ่ะ15นาทียืดไปยืดมาหรือว่าจะออกกำลังกายแบบเป็นคลิปสั้นๆนะคะใน YouTube อย่างเงี้ยเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยออกกำลังกาย15นาทีอุ๊ยยังไม่ทันเหนื่อยเลยเดี๋ยว หาคลิปต่อไปออกกำลังกายดีกว่านะคะ แล้วหลายคนก็อาจจะเป็นเหมือนเอ็มก็คือ ออกกำลังกายให้มันเหงื่อออกให้มันคุ้มกับที่เราต้องซักชุดออกกำลังกายดีกว่านะคะพอหลอกตัวเองไปแล้วว่าเฮ้ย15นาทีพอ15นาทีคือมันยังไม่เหนื่อยมันก็จะไปต่อที่อีก15นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เอมเล่นในคลิป ในออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็จะเลือกแบบที่เป็น 10 ถึง 15 นาทีแล้วก็ไปหาคลิปใหม่นะคะมันก็จะสร้างความวาไรตี้ความหลากหลายในการออกกำลังกายของเราวันนี้เราอยากจะเล่นท่าที่เป็นขาวันนี้อาจจะอยากจะเน้นนะคะแอปหรือว่าส่วนที่เป็นส่วนท้องนะคะอย่างเงี้ยก็สลับไปเรื่อยๆมันก็เลยทำให้มันไม่น่าเบื่อ แล้วใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่มีแรงบันดาลใจในการออกกำลังกายนะคะเอ็มคิดว่าเราอาจจะต้องลองหาเทรนเนอร์เนาะอาจจะเป็นเทรนเนอร์ออนไลน์อาจจะเป็นแบบต่างประเทศก็ได้นะคะที่เรารู้สึกว่าถูกจริตกับเขาเราก็ลองไถๆดูว่าเอ้ยเราสนใจแบบไหนซึ่งการไถๆไปไถๆมาของเอ็มเนี่ย มันก็เจอว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบแบบ body combat หรือว่าเป็น kickboxing แบบนี้นะคะซึ่งไม่เคยรู้เลยว่าเอ้ยมันสนุกมากหรือว่าการเต้นนะคะแบบฮิปฮอปประกอบการออกกำลังกายแบบนี้นะคะก็รู้สึกว่าอ้าวไม่เคยรู้มาก่อนว่ามันมีอะไรแบบนี้แล้วพอมันมีความหลากหลายในการออกกำลังกายในแต่ละวันเนี่ยนะคะมันก็ทำให้เราไม่เบื่อบางทีแบบโอ๊ยลงเสื่อโยคะอย่างเดียวมันเบื่อนะคะเราก็ไป weight training บ้างนะคะไป cardio บ้างสลับไปสลับมาแล้วตอนนี้คลิปออนไลน์นะคะมีเยอะมาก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 นะคะก็ไปลองดูว่าเทรนเนอร์คนไหนที่รู้สึกว่าถูกจริต หรือว่าเทรนเนอร์คนไหนที่แบบมีหุ่นที่เราอยากจะได้เราก็ลองไปติดตามเขาดูว่าเอ้ยเขาออกกำลังกายแบบนี้เขาเลยได้หุ่นแบบนี้นะคะอาจจะต้องมีหุ่นในฝันของเราก่อนนะคะหรือว่ามีเป้าหมายเช่นแบบเอ้ยกำลังจะไปเที่ยวทะเลนะคะ ก็จะต้องหุ่นดีนิดนึงอะไรอย่างงี้ก่อนใส่ชุดว่ายน้ำหรืออะไรนะคะ ก็ลองหาเป้าหมายของตัวเองดู มันก็จะทำให้เรารู้สึกว่าเรามีแรงบันดาลใจในการไปออกกำลังกายนะคะ พอออกกำลังกายเนี่ยเสร็จปุ๊บมันก็จะเหนื่อยก็จะนอนหลับสนิท แล้วก็ตื่นขึ้นมาก็จะทำงานได้โฟกัสมากขึ้น มีสมาธิมากขึ้นนะคะ จากการที่เราออกกำลังกายแล้วก็นอนหลับเพียงพอด้วยนะคะ อันนี้เอ็มเป็นความเชื่อส่วนตัวของตัวเองนะคะ ใครที่แบบยังไม่เคยเริ่มออกกำลังกายก็ลองดูนะคะ ลองหาแรงบันดาลใจของคุณดูนะคะ เราอาจจะได้พบตัวเองในมุมใหม่ก็ได้นะคะ วิธีที่ 4 จากใน Medium นะคะ เขาก็บอกว่าเขาเนี่ย meditate หรือว่าฝึกสมาธินะคะ 2 ครั้งต่อวัน ซึ่ง 2 ครั้งต่อวันของเขามันก็ใช้เวลาสั้นมากๆเลยนะคะ ช่วงเช้าประมาณ 10 นาที แล้วก็ช่วงเย็นนะคะ ก็ประมาณสัก 5 นาที ก็อันนี้เราพูดกันหลายครั้ง แล้วก็หลาย EP ของ Keep Me Busy มากเลยนะคะ มันก็มีหลากหลายวิธีที่แบบบางคนอาจจะรู้สึกว่าการฝึกสมาธิด้วยการนั่งสมาธิด้วยตัวเองเนี่ยมันอาจจะยากเกินไปหน่อย ตอนนี้มันก็มีซีรีส์นะคะของ Headspace บ้างนะคะ หรือว่าแบบมีในคลิปออนไลน์ใน YouTube นะคะ มากมายเลย ก็ลองไปดูว่าแบบไหนที่คุณรู้สึกว่าถูกจริตกับคุณนะคะ แล้วก็ลองฝึกดูหรือว่าจริงๆแล้วก็ แค่แบบนั่งอยู่กับลมหายใจของตัวเองแบบไม่ต้องแบบจริงจังนะคะ ก่อนเริ่มงานแล้วก็หลังเลิกงานก็ได้หรือว่าก่อนนอนนะคะ มันก็น่าจะทำให้เราเนี่ยมีสมาธิแล้วก็จดจ่อกับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตรงหน้าได้ดีมากขึ้นนะคะ ข้อ 5 ของเขานะคะ เขาบอกว่าเป็นการ use affirmation ของตัวเองนะคะ affirmations ก็คือแบบเหมือนคำมั่นสัญญาว่าแบบเฮ้ยฉันอะเชื่อมั่นในเรื่องนี้ที่มันเป็นความเชื่อที่เป็นบวกนะคะ เอ็มลิงก์กับตอนที่เราเคยคุยกันใน Keep Me Busy EP 1นะคะ ก็คือเรื่องปรัชญาส่วนตัวของตัวเองนะคะ ว่าเรามีความเชื่อแบบไหน เรามีชีวิตอยู่เพื่ออะไรนะคะ เรามีชีวิตอยู่เพื่อมีความสุข แล้วก็ทำความดี แล้วก็มีประโยชน์กับคนอื่นหรือเปล่านะคะ มันก็จะเหมือนสร้างแรงใจว่า เอ้ย จริงๆชีวิตของเรามันมีคุณค่า มันมีความหมายจากความเชื่อที่เป็นปรัชญาส่วนตัวของเราเองนะคะ ซึ่งอันเนี้ยก็สามารถย้อนไปฟังได้นะคะ ว่าแบบเฮ้ยเราสามารถสร้างแบบความเชื่อของตัวเอง ในการดำรงชีวิตในการใช้ชีวิตประจำวันของตัวเองแบบไหนนะคะ หลายคนก็อาจจะมีแบบ บอกว่าฉันจะต้องแบบอยู่เพื่อแข่งขันนะคะ แข่งขันก็คือการทำงานอย่างเต็มที่อย่างเต็มความสามารถในทุกๆวันให้กับงาน แล้วก็ฉันสนุกกับมันแบบนี้นะคะ แต่ละคนก็อาจจะมีคำนะคะ หรือมีโค้ดที่รู้สึกว่า เนี่ยแหละคือความเชื่อของเรานะคะ ถ้าเวลาที่เราท้อแท้ เราไม่โฟกัส เราไม่ productive นะคะ ให้กลับไปนึกถึงคำที่เราแบบรู้สึกว่ามันเป็นปรัชญาส่วนตัวของเรานะคะ แล้วก็ เราจะรู้สึกว่ามีแรงมากขึ้น อาจจะเป็นคำง่ายๆ คำที่จำง่ายๆ หรือว่าเป็นคำที่เราชื่นชอบก็ได้นะคะ เอ็มว่าวิธีนี้มัน work มากๆ โดยเฉพาะเวลาที่เราท้อแท้ หรืออยู่ในช่วงที่แบบเรากำลังนอยอยู่นะคะ หรือช่วงที่ไม่มีความสุข มีความคิดลบๆ ค่อนข้างเยอะ วิธีนี้ช่วยได้จริงๆนะคะ ข้อ 6 นะคะ ก็คือการฟังเพลง อันนี้แล้วแต่บุคคลนะคะ หลายคนก็จะรู้สึกว่าการฟังเพลงเนี่ยมัน multitasking ก็คือฟังไปนะคะ แล้วก็ ทำงานไปด้วย มันอาจจะแบบเสียสมาธินะคะ เคล็ดลับส่วนตัวของเอมก็คือว่าเอมจะฟังเพลงที่เราแปลไม่ออกนะคะ อย่างตอนนี้ก็อย่างใน Spotify ส่วนตัวของเอมเองเนี่ย เอมก็ไปหาแบบเพลงที่แบบคล้ายๆกับร้านกาแฟนะคะ เพราะเรารู้สึกว่าเวลาที่เราทำงานในร้านกาแฟแล้วเขาเปิดเพลงเนี่ย มันทำให้เราโฟกัส แล้วก็ทำงานได้แบบมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นนะคะ หรือบางทีก็มีแบบเอ้ยคาเฟ่ส่วนตัวคาเฟ่เกาหลีอะไรประมาณนี้ ซึ่งเป็นเพลงที่แบบเราฟังภาษาเกาหลีไม่ออกนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยก็คือเราก็ไม่ได้โฟกัสมาก เราอาจจะฟังแค่จังหวะอะไร แล้วก็เหมือนลดความเบื่อหน่ายในการทำงานที่อยู่ตรงหน้าลงไปเล็กน้อยนะคะ หรือว่าอาจจะฟังในระหว่างที่แบบ พักกลางวันหรือว่าหลังเลิกงานอะไรเงี้ย มันทำให้แบบเราได้ relax แล้วก็พอ relax แล้วเนี่ย มันก็สามารถจะทำให้เราเนี้ยกลับไปโฟกัสกับงานของเราได้ดีมากขึ้นนะคะ เหมือนมนุษย์เราเนี่ยเวลาที่เราตึงเครียดมากๆ เหมือนเวลาเราออกรบเนี่ย มันจะทำให้แบบ เราทำงานแล้วแบบระแวดระวังไปหมดนะคะ แต่ว่าถ้าเรารู้สึกว่าทำงานแล้วเราผ่อนคลายเนี่ย การทำงานหรือสมองในส่วนที่มัน สร้างสรรค์นะคะ เกี่ยวกับความคิดสร้างสรรค์เนี่ย มันก็จะทำงานได้ดีมากขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 7 นะคะ คือการที่ทำความสะอาดนะคะ พื้นที่การทำงานของเรา ช่วงนี้ก็หลายคนก็อาจจะยัง work from home อยู่นะคะ ก็เป็นจังหวะอันดีที่จะแบบจัดปรับเปลี่ยนโต๊ะทำงานของเราให้มันแบบหลากหลายมากขึ้น แล้วก็สะอาดมากขึ้นนะคะ อันนี้แอบสารภาพนะคะว่าหลังจากที่อ่านบทความนี้แล้วนะคะ แล้วก่อนที่จะมาอัดพอดแคสต์เนี่ย ก็แอบจัดโต๊ะทำงานของตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาอัดพอดแคสต์ ก็รู้สึกว่าจิตใจมันโล่งสบาย แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยพรุ่งนี้เนี่ย น่าจะเป็นการทำงานที่แบบ เราได้โฟกัสมากขึ้น เพราะว่าเก็บของนะคะ ที่เป็นแบบขยะอะไรต่างๆ ทิ้งไปให้หมด แล้วก็ทำความสะอาดนะคะ พอทำความสะอาดมันรู้สึกว่าจิตใจมันโล่งมากขึ้นนะคะ อันนี้ใครที่รู้สึกว่า ช่วงนี้หัวไม่ค่อยโล่งเลย อาจจะขึ้นอยู่กับพื้นที่ของเราที่มันอาจจะแบบ ไม่โล่งตาโล่งใจก็ได้นะคะ อันนี้ก็เป็นแบบวิธีง่ายมากแต่เราอาจจะละเลยก็ได้นะคะ วิธีที่ 8 นะคะ เขาก็บอกว่ากำจัด to do list ของคุณไปซะนะคะ เขาบอกว่าการที่เขียนแบบ to do list อะไรมากมายเนี่ยนะคะ มันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันทำให้คุณไม่โฟกัสนะคะ บางทีในแต่ละวันเราอาจจะต้องเขียนเรื่องสำคัญสำคัญนะคะ สัก 3-4 เรื่องที่เราจำเป็นจะต้องทำหรือว่ามันอาจจะไม่ใช่ด่วนแต่มันเป็นงานสำคัญนะคะ ให้หยิบขึ้นมาทำแล้วก็โฟกัส แล้วก็ใช้วิธี Pomodoro เทคนิคนะคะ เข้ามาช่วยในการโฟกัสนั่นเองนะคะ เขาก็บอกว่าการที่เราทำแค่ประมาณสัก 3-4 งาน ให้เสร็จเนี่ยมันจะมีประสิทธิภาพมากกว่าการที่แบบทำอะไรเยอะแยะไปหมดนะคะ พอรู้สึกว่าทำเยอะๆ มันก็จะรู้สึกโอ๊ยเหนื่อยล้า แล้วก็โอ้ยมีงานเยอะไปหมดโอ้ย to do list ยังแบบเหลือเพียบเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ซึ่งอันนี้อาจจะแอบค้านกับความรู้สึกของตัวเอ็มเองนิดหน่อย ซึ่งเป็นสายแบบฉันชอบทำ to do list นะคะ แล้วก็แตกย่อยมาแบบย่อยๆๆๆๆนะคะ อันนี้เดี๋ยวอาจจะลองเอาไปทำดูว่าเฮ้ย งานมันอาจจะไม่ต้องแบบ ทุกสิ่งอย่างต้องเสร็จภายใน to do list ภายในวันเดียวก็ได้นะคะ เราอาจจะแตกย่อยแบบวันหนึ่งทำ 3-4 งานที่มันสำคัญจริงๆ แล้วก็จะได้โฟกัสมากขึ้นนะคะ อันนี้ใครที่เป็นสาย to do list นะคะ ก็อาจจะลองปรับเปลี่ยน to do list ของตัวเองให้มันโฟกัสมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ ข้อ 9 นะคะ อันนี้แอบตรงกับชีวิตประจำวันที่เอ็มชอบเหมือนกันนะคะ นั่นก็คือเขาบอกว่าเขาเนี่ย journal หรือ 5 นาทีต่อวันนะคะ เขาก็เหมือนเขียนจดบันทึกหรือว่าใครที่เป็นสาย diary นะคะ หรือว่าใครที่เป็นสาย reflection นะคะ ในแต่ละวันว่าวันนี้รู้สึกยังไง บวกหรือลบ เกิดอะไรขึ้นในชีวิตบ้างนะคะ ก็ให้เวลาในการเขียนออกมานะคะ สัก 5 นาที เหมือนเราได้ทบทวนว่า เอ้ย วันนี้เราเป็นยังไง เหมือนการได้ feedback นะคะ ในทุกๆวันหลังเลิกงานแบบเนี้ย มันก็จะรู้แล้วว่า อ๋อ วันนี้เรามีข้อดีแบบไหน มันมีจุดที่เราสามารถที่จะไปปรับปรุงต่อได้ยังไงนะคะ อันนี้ก็เหมือนแบบทำให้เราเนี่ยพัฒนาตัวเองไปได้ทุกๆวันนะคะ ว่า เอ้ย วันนี้ดี วันนี้ดีเพราะอะไร วันนี้ต้องปรับปรุงเรื่องอะไร และทำยังไงให้มันดีขึ้นได้บ้างในวันรุ่งขึ้นนะคะ อันนี้ใครที่ยังไม่เคยลองทำก็ลองทำดูนะคะ มันก็อย่างน้อยมันเหมือนได้ โกยขยะออกจากใจเรานะคะ แล้วก็เขียนลงไปเป็นตัวหนังสือ แล้วมันเหมือนได้เคลียร์หัวของเรานะคะ เพื่อให้พร้อมกับการทำงานในวันรุ่งขึ้นนั่นเอง ข้อ 10 นะคะ ก็เป็นวิธีที่แบบเอ็มว่ามัน plain แล้วก็ simple มาก แต่ว่าบางทีเนี่ยเราก็อาจจะหลงลืมไปนะคะ นั่นก็คือการตั้ง target ใหม่ๆ ที่มันแบบน่าตื่นเต้นที่มัน challenge มากขึ้นนะคะ จริงๆก่อนหน้านี้ก็คือเล่าให้ฟังหลายครั้งว่าชอบฝึกโยคะใช่ไหมคะ ทีเนี้ยพอหลังๆเนี่ยพอออกกำลังกายทุกๆวันอย่างที่เล่าให้ฟังไปเนี่ยนะคะ มันก็เริ่มเห็นพัฒนาการนะคุณครูโยคะก็ บอกว่าเฮ้ย เริ่มมีพัฒนาการแล้วนะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของความแข็งแรงหรือว่าความยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะไปในท่าที่มัน advance ขึ้น ปกติเนี่ย วัตถุประสงค์ของการฝึกโยคะของเอมก็เพื่อแบบให้ร่างกายมันยืดหยุ่นขึ้นนะคะ รักษากายใจของตัวเองไป ส่วนท่าตีลังกาปาระเบิดต่างๆ เราไม่ได้มีความแบบอยากอะไรเลยนะคะ เราแค่รู้สึกว่าเราอยากจะออกกำลังกายเท่านั้นเอง แต่ทีเนี้ยพอแบบร่างกายมันเริ่มปรับได้ มันเริ่มพัฒนาขึ้นนะคะ มันก็จะเริ่มไปในท่าที่แบบ เริ่มตีลังกาปาระเบิดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็น handstand headstand อะไรต่างๆ มันก็เลยแบบรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีเป้าหมายที่แบบเราอยากจะไป คือถ้าเราจะไปท่านี้เราต้องระหว่างทางเราต้องทำอะไรบ้าง มันก็จะมีแบบขั้นตอนของมันอยู่นะคะ ซึ่งมันก็เป็นกระบวนการที่ค่อนข้างจะสนุกเลยทีเดียวนะคะ เวลาที่แบบทำอะไรได้แบบมากขึ้นกว่าเดิมนิดหน่อย มันก็จะแบบตื่นเต้นกันไปนะคะ แล้วก็โดยเฉพาะแบบได้ถ่ายรูปนะคะ ลง Instagram เนี่ยอะไรประมาณเนี้ย มันก็จะยิ่งทำให้เราแบบโอ้ยอยากจะทำให้ดีทำให้แข็งแรงมากขึ้นแบบนี้นะคะ มันก็เลยทำให้แบบชีวิตมันมีเป้าหมายขึ้น พอเราฝึกกับเรื่องส่วนตัวเนี่ย พอมาถึงเรื่องงานเนี่ย มันก็คล้ายๆกันนะคะ พอเราเซตว่าเฮ้ยเป้าหมายของเราคือเราอยากจะให้ลูกค้าของเราเขารู้สึกแบบนี้ หรือเจ้านายของเราเขารู้สึกประทับใจในงานของเราในแบบนี้ อะไรแบบนี้นะคะ มันก็จะทำให้แบบ เรารู้สึกว่าเฮ้ยเป้าหมายมันแบบ มันสนุกขึ้นแล้วมันก็ท้าทายมากขึ้นนะคะ หรือในช่วงนี้ยังไปเที่ยวไม่ได้ เราก็ท้าทายตัวเองด้วยการแบบเฮ้ยเก็บเงินดิ แล้วก็ไปเที่ยวทริปก่อนนะคะ ไปดูซิว่าเฮ้ยมันมีสถานที่ไหนที่แบบ เราอยากจะไป อะไรแบบนี้ แล้วก็เก็บเงิน พอเราแบบเริ่มอยากจะเก็บเงินอะเราจะรู้สึกว่าเราขยันทำงานมากขึ้นอะเอมก็ไม่รู้ว่าคนอื่นเป็นเหมือนกันหรือเปล่า แต่ว่าพอแบบรู้สึกว่าเฮ้ยอยากจะแบบไปเที่ยวแล้วต้องเก็บเงิน ต้องอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยขยันทำงานมากขึ้น แล้วก็พยายามจะทำงานของตัวเองให้มันดีขึ้น อาจจะเพราะว่าเรารู้สึกมีความสุขกับการที่เรากำลังจะได้ไปเที่ยว แม้ว่าจะเป็นกำลังจะได้ไปเที่ยวแบบทิปๆก็ตามนั่นเองนะคะ อันนี้ก็เป็น10 วิธีนะคะที่แบบอ่านมาจากในมีเดียมแล้วก็คิดว่า มันเป็นวิธีง่ายๆ แต่บางทีเราก็หลงลืมไป หรือว่าเป็นวิธีง่ายๆที่บางทีเราก็มองข้าม แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ได้สำคัญอะไรนะคะ เรื่องไหนที่รู้สึกว่าเหมาะกับคุณผู้ฟังนะคะ ลองเอาไปปรับใช้ดู เหมือนได้ walk through ชีวิตของตัวเองนะคะ ประมาณสัก 6 เดือนนะคะ ก็ผ่านมาครึ่งปีแล้ว ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเรามารีวิวชีวิตกันสัก 6 เดือนเนี่ย ชีวิตของเราเป็นยังไงบ้าง ยัง productive อยู่ไหม ถ้าไม่ productive ก็ลองกลับไปดูนะคะ 10 วิธีง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็มาปรับชีวิตกันใหม่สำหรับครึ่งปีหลังนะคะ ที่จะสดใสและ productive มากขึ้นนะคะ ส่วนใครนะคะที่ลองเอาไปใช้แล้วรู้สึกว่า work หรือไม่ work ยังไงนะคะ ก็มาบอกเล่าให้ฟังนะคะ ทั้งใน The Infinity Page นะคะ ใน Facebook หรือว่าใน Keep Me Busy Podcast Page ใน Facebook หรือว่าไปพูดคุยกันได้นะคะ ใน Blockdit ของ The Infinity นะคะ ก็บอกมาได้เลยหรือว่าใครที่รู้สึกว่า อยากจะฟังเรื่องอื่นๆ หรือสนใจเรื่องไหนเป็นพิเศษ แล้วอยากจะเอามาให้เอมเอามาเล่าให้ฟังนะคะ ก็บอกมาได้เลยนะคะ ยินดีอย่างยิ่ง แล้วก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์กับคุณผู้ฟังนะคะ พบกันใหม่ EP หน้า EP นี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ